สวัสดีครับเพื่อนๆ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์อีกหนึ่งอีเวนต์นะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็คืออีเวนต์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นการใส่ โลโก้นะครับหรือตราสัญลักษณ์นะครับให้กับตัวนักเตะที่เราชื่นชอบนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำยังไงนะครับว่า ก็คือหลังใส่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้เรานะครับ ผมเข้ามาดูกันเลยครับ กดเข้ามาครับ มาดู step ที่หนึ่งครับ ดูที่กดที่ step ที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ step ที่หนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งด้วยกัน สาม ตัวเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับก็ดับซ้ายนะครับ ซ้ายจะเป็นตราสโมสรนะครับ อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นตราประเทศนะครับ อันที่สามนะครับ ก็เป็นตราระดับ การแข่งขันของรายการถ้วยนะครับผม เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทำการเลือกนะครับ อย่าง แอดนะครับก็จะเป็นตราสโมสรนะครับทำการเลือกนะครับ ตรงนี้มาดู step ที่หนึ่งครับ ก็คือ ก็คือเราต้องใส่ตราสโมสรเข้าไปนะครับ ของนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าเข้าไปขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้เลือกเข้ามานะครับ แล้วก็มาดู step ที่สองครับ step ที่สองตัวนี้ก็ทำการใส่ตราให้กับผู้เล่นนะครับ สามถึงห้า คนนะครับ ก็คือใส่ให้ สามถึงห้า คนนะครับ แล้วก็ step ที่สามครับ ก็คือบรรจุ นักเตะที่เราใส่ตราไปแล้วนะครับ ก็คือจำนวน หก คนเป็นตัวจริงนะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ แล้วก็มาดู ด้านอันกลางนะครับ ตราประเทศนะครับ ใส่คนที่เลือกตราประเทศนะครับ อันกลางนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เงื่อนไขก็คือ step ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลือกนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ step ที่สองนะครับ ก็คือจะ ใส่ตราประเทศนะครับ ให้กับนักเตะ สามถึงห้า คนนะครับ แล้วก็ step ที่สามนะครับ ก็คือบรรจุ ใส่ นักเตะนะครับ หก คนลงในเป็นตัวจริงนะครับผม แล้วก็อันที่สามนะครับ ตัวเลือกที่สามนะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าใครจะเลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เลือกนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ของ บังลองดอนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ตาเข้าไปนะครับ ก็คือ สามถึงห้า คนนะครับ แล้วก็ step ที่สามก็คือว่า ใส่นักเตะเป็นตัวจริง หก คนนะครับ ตรงนี้ก็ทำการเลือกนะครับ ลำดับต่อมาครับ เมื่อใส่ตาสัญลักษณ์เรียบร้อยนะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ อันนี้จะเป็น step ที่หนึ่งนะครับ ที่ใส่ตาสัญลักษณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ step ที่สองครับ มาดูตรงส่วนนี้ครับ ตรงนี้นะครับ จะยังไม่ขึ้นรับรางวัลนะครับ ก็คือจะขึ้นก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น step ที่สองนะครับ ก็คือใส่ตราสัญลักษณ์ให้ผู้เล่นนะครับ ผมจำนวน หนึ่ง หนึ่งผู้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลที่ได้รับนะครับ เป็น ที พี ถึง ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ แล้วก็มา step ที่สามครับ ตรงนี้ก็ยังรับไม่ได้นะครับ ก็คือใส่ ตราสัญลักษณ์นะครับ ให้กับจำนวนผู้เล่นนะครับสามคนนะครับ แล้วก็อันที่สองคือหกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นตามลำดับที่เราจำนวนที่เราใส่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มา step ที่สี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันสามครั้งนะครับห้าครั้งนะครับเจ็ดครั้งแล้วก็เก้าครั้งนะครับ ในการใส่ตราสัญลักษณ์ให้กับผู้เล่นนะครับ ผมตามจำนวนครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ ทั้งหมด ก็สูงสุดที่เก้าครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นของรางวัลที่จะได้รับนะครับ แล้วก็มาดูด้านสุดท้ายครับขวามือนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะรับได้ในส่วนของหลังจากวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วนะครับ ก็จะได้ผู้เล่นนะครับหนึ่งผู้เล่นครับเลีโอเมสซี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโบนัสนะครับที่เราจะได้รับนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ สำหรับ หนึ่งอีเวนต์ในการทำตราสัญลักษณ์ของทีมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ